สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับคลิปนี้นะฮะเราจะมาส่งงานหัวหน้า 1592 M1L นะฮะให้กับลูกค้าใจดีที่จังหวัดลพบุรีนะครับ สั่งอัปเกรดตัวใหม่จากร้านเราไปนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น M1L นะฮะ M1L ก็คือมีไฟที่ arm ตรงนี้นะครับอุปกรณ์ที่มากับรถหลังจากแกะกล่องแล้วนะฮะก็จะมีนะครับ รีโมทนะฮะ คู่มือการใช้งานนะฮะคู่มือการใช้งานตัวนี้แนะนำให้ลูกค้าเก็บไว้นะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียดนะฮะ การดูแลรักษาเบื้องต้นแล้วก็การใส่แบตนะครับแล้วก็การควบคุมรถนะครับ นี่นะฮะ หัวหน้า 1592 M1L นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่เป็นแบบLiPo 2เซลล์นะครับ ที่เป็นแบบ USB นะฮะใช้หัวโทรศัพท์ทั่วไปแบบนี้ได้ครับนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ LiPo นะฮะที่เป็น 7.4 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะฮะตัวนี้เวลาเสียบชาร์จนะครับก็เสียบชาร์จขั้วนี้นะครับนี่ฮะขั้วนี้นะฮะ เสียบนะครับแล้วก็หัวปลายหัวนี้นะฮะ ก็เอาไปเสียบสายอะแดปเตอร์ที่เป็นโทรศัพท์ของเราก็ได้ครับแบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับหัวยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะฮะเนื่องจากว่าจะให้กระแสที่สูงแล้วก็ชาร์จได้เต็มเร็วขึ้นนะครับ ผมจะตัดไปที่การชาร์จนะฮะสังเกตสถานะไฟนะครับ นี่นะครับตัดมาที่สถานะการชาร์จนะครับจะสังเกตว่าสาย USB ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยนะฮะ จะมีไฟอยู่2สถานะคือสีแดงก็บอกสถานะว่ามีการเสียบ ชาร์จอยู่นะฮะแล้วก็สีเขียวที่กระพริบแบบนี้ก็คือกำลังชาร์จอยู่นะฮะถ้าไฟเต็มนะครับสีเขียวตัวนี้ก็จะติดค้างนะครับ แล้วเราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ ก่อนเอาไปเล่นนี่นะครับ หรือว่าหลังเล่นนี่นะฮะการชาร์จนะครับ ชาร์จเต็มแล้วนะฮะเอาไปเล่นเสร็จก็ อย่าเสียบแบตไว้ในรถนะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการแบตบวมได้นะครับปิดรถอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องถอดแบตนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ทดสอบรถเลยนะครับ ตัดมาที่ทดสอบรถนะครับตัวนี้นะฮะแบตใส่ที่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังรถจะเป็นขั้วสีแดงนี่นะครับนะฮะเสียบเข้าไปครับ เปิดสวิตช์ด้านใต้รถตรงนี้นะครับ ฝาครอบก่อนนะครับปิดก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้นะฮะที่ติดขึ้นมานะครับแล้วก็ในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ไฟหน้ารถจะติดแบบนี้ครับนี่นะฮะ โอเคเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เปิดรถครับตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้นะฮะ ปิดเสียงเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ ปิดไฟตรงนี้นะฮะ สังเกตว่าสถานะไฟในห้องโดยสารนะครับที่หลังคาห้องโดยสารนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าตรงนี้นะฮะที่เคนตรงนี้นะครับที่อาร์มนะฮะ จะติดครับติดระดับนะครับ โอเคแล้วเรามาทดสอบเลยนะครับผมจะปิดเสียงเครื่องยนต์ไว้นะฮะ ยกตักครับ เอาลงนะฮะ ตัวนี้ servo ที่อยู่ตรงนี้จะทำงานนะครับ แล้วก็บุ้งกีครับบุ้งกี servo ตัวนี้ทำงานนะครับ โอเค ทีนี้ก็ แขนบุ้งกีครับ แขนบุ้งกี servo ตัวกลางทำงานนะครับ ถอยหลังครับ ถอยหลังนี่นะฮะหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ ดูที่ ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นการหมุนเลี้ยวซ้ายขวานะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบสมดุลนะครับ สมดุลก็เราจะใช้สว่านตัวนี้เป็นสว่านหลักนะฮะในการถ่วงสมดุลหลังฮะก็หนักพอสมควรนะฮะประมาณ1กิโลกว่านะวางเลยครับ ยกให้สุดครับ นี่ฮะ เดินครับ หมุนครับ เดินครับ เดิน เปิดไฟครับ เปิดเสียง ครับทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะฮะถ่วงสมดุลนะครับ servo ทำงานได้ทุกจุดนะฮะขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับที่อุดหนุนสินค้าจากทางร้านเรานะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ แมคโครเซอร์โว M1L 1592 นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ